พ่อสร้างสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
สิมาตามแนวทางรัฐบาลไทยกันต่องวดที่พ่อสร้าง
ครับผม
งวดมื้อนึงหันกะเลขวิ่งเข้าเก้าอยู่ดิ
ครับ
เพราะว่าพ่อสร้างให้บนล่างกันบ่ บนล่างให้เก้าอยู่หลักร้อยก็ได้เด้
ครับผม
ถ้าวิ่งได้เด้
อืม แต่ว่า จับคู่กะ
จับควรบ่เข้า
บ่เข้าครับผม
มันสิไปเข้าจังไดเลขกันมาจังได
จักแล้ว
ดีตัวบ่มา เจ็ดเจ็ดบนล่าง
อ่า
มันยังมาเจ็ดแปดอยู่
อ่า
แต่ว่าเลขนี่แม่พอสร้าง
ครับ
เดี๋ยวเอาให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งก่อนเดี๋ยวสิ
อืม
ว่าเลขบ่เข้าก็บ่เอาของเก่าให้เบิ่งว่าสิว่านะพอสร้างพอสร้างอย่าเฝ้าเขียนแม่
อืม
มันสิได้พอสามนาทีบ่
เอาใส่ ไก่เกินหวนไว้ซื้อ
เฮ้ย อย่าเฝ้าเขียนสิได้พอสามนาทีบ่
เออ ได้
เดี๋ยวเอานี่ให้ให้พี่น้องเขาเบิ่งกันนี่
เดี๋ยวเขียนอันนี้ไว้ก่อน
เลขวิ่งเข้าเก้าอยู่เด้อพี่น้องเด้อเลขวิ่งเข้าเก้าอยู่นี่
มันสิลืม เขียนอันหัวขวานไว้ก่อนได้ไหม
มาฮอดแล้วขี้เขียนปึ๊บปั๊บจวดจาดแล้วด้วยโอ้ย
อ่า
อืม
อ่านลบไว้ลบมานี่ก็ได้ตัวแปดนาที
ตำมันต้องได้แปดนาที
อ่า
แต่ว่าเลขเลขหมู่มาละไปบ่สร้าง
มาแล้วครับผม
มาแล้วบ่
ครับผม
บางแน่เลขวิ่งเจ็ดตัวเดียวเข้าบนเข้าล่างเลยนี่แม่นี่แม่
อ่า
เนาะ
จับคู่กับไฟเจ็ดหนึ่งเลย
ปาดคักอยู่ได้เลขวิ่งตัวเดียวนี่ว่ามันคักอยู่ได้นี่
อืม
แม่นบ่
ครับ
เลขวิ่งตัวเดียวเข้าบนเข้าล่างเลยเลขออกเจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดนี่ บ่เสียดายยังเสียดายแต่เจ็ด <laughs> เสียดายแต่เจ็ดหนึ่งนี่จะว่าจะว่าเจ็ดจะว่าหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันเด้อบ่ว่าน้ำกระเจ้าที่พอสร้าง
บ่ว่าติ
บ่บ่บ่ว่าน้ำกระเจ้าเด้
โอ้
เพราะว่าไปโรงเรียนครูบ่เคยสอน ครูบ่เคยว่า
<laughs> เจ็ดเจ็ดคือเจ็ดหนึ่งคือหนึ่ง
เจ็ดคือเจ็ดหนึ่งคือหนึ่งนะสิบ่ว่าคือเพิ่นดอก
โอ้ บ่
อันนี้บ่ว่าเพราะว่าไปโรงเรียนครูบ่เคยว่าเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันบ่เคยว่านะ บ่เข้าก็คือบ่เข้าแม่พอสร้างขี่ขี่เป็นแบบนี้นะ
เออครับผมผมก็คือกันนั่นแหละ
เออ ขี่บ่เอาอันขี่บ่เอาสูตรแปดกับสามตัวเดียวกันก็ขี่บ่เอาบ่ว่า
เออ ผมก็คือกันบ่เข้าคือบ่เข้าหลุดคือหลุด
เออบ่เข้าก็เขาเขาบอก เอฟ ซี เลยว่าบ่เข้าก็คือหลุดนะพอสร้างเฮาบ่ต้องไปว่าเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกัน แล้วก็แปดกับอัน อัน แปดกับสามตัวเดียวกันอย่าว่าไปโรงเรียนครูบ่เคยว่าบ่เคยได้ยินแหมแม่นบ่
ครับผม
พอสร้างครูเคยบอกบ่ขอถามก่อน
บ่เหลียว
ครูเคยบอกว่าเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกัน บ่เข้าก็คือหลุดแม่นบ่พอสร้าง
อืม
นั่นน่ะเฮาความจริงมาเว้ากันโลด เอาพี่น้องพอสร้างเขียนเรา
เขียนแล้ว
จวดจ้านแล้วเด้อนี่
โอ้ ย
โอ้ย
บ่ต้องทาเด้อผม
มันสิได้ บ่ถาบ่ฟังเสียงอิหยังตัวนี้
อ้าวก็สิเทิงเลขหมู่อีกเด้
มันต่ำแปดนาแปดนาทีบ่ได้เด้นี่ เอาพี่น้องพอสร้างเพิ่นลุยแล้วเฮาก็เอาเลย
<laughs>
<laughs> เอาแล้วเด้อนี่
อ่า
เมื่อคืนยากแต่ขี้ง่ายไปหนองหานแล้วมันไก่ ขั้นมันไปก็สิ ก็ขี้พุ่นแล้ว กลับมาบ้านยังมื้อแลงเลิกงานพุ่นแล้วเอาเที่ยวบ่เคยไปนอนอยู่พุ่น
เที่ยวครับ
เที่ยวคือกัน โอ้เอารถเจ้าของบ่หรือเอา
ครับรถเจ้าของ
โอ้บ่ได้ เฒ่าแก่เพิ่นบ่ได้ไปรับมันบ่ไปรับบ่ได้ที่มันไกลเนาะมันได้กลับขึ้นมาไปแล้วก็ต้องกลับแม่นบ่ล่ะ
บ่ครับ ครับผม
โอ้ รถเจ้าของไปเอง เที่ยวเอา
โอ้ยฝันกับฝันดีว่าสันยัง
ยังบ่ได้ยังบ่หมานอยู่ที่
โค้งสุดท้ายว่าได้ฝันว่าได้จับปลานิล
อืม
อืม
เอาเอาปลากับแปด
อืม
ปลานิ่นก็มีเจ็ด
อืม
ห้วยมันคือเขาโอ้ยเนาะ
บัดนี้ เพิ่นให้ตีอยู่ผมบ่ตีผมตีเลขบ่เป็นผมก็เว้าแต่ในคลิปมันล่ะ
โอ้ย บ่ได้มาโอ้ย
อ่าผมก็
บ่ได้มา
มื้อนั้นก่อนเลขสิออกผมก็ว่าผมได้ฝันว่าได้จับปลาอยู่จับปลานิลซั่นดอก
โอ้ย
อ่า
ปลากับปลากับแปดแล้ว
อืมแต่ถ้าผม
ปลาปลานิ่นมีเจ็ดโอ้ย
ครับ ถ้าผมตีผมก็ตีแปดหาซั่นดอก
โอ้ยไปตีแปดหาจังใดบ่แล้ว
มันมันเป็น แนวผมตีเลขบ่เป็นอยู่แล้วผมก็เลยอั่น เว้าแต่ในคลิปนะ
โอ้ยมือเรียกออกพาย้ายไป โรงพยาบาลซื่อเด้อ
อ่า
บ่ได้มานั่นน่ะ บ่ได้มาซ้ำโค้งสุดท้ายโอ้ยก็สั่นก็ได้การแล้วสั่น
ผมก็เลยว่า ได้จับแต่ฝันได้จับปลานิลนั่นดอก
โอ้
จับก็จับตัวเดียวจับก็จับในคุสำเด้มันแม่นจับอันน้ำให้น้ำหน้าเด้ บัดนี้ผมก็บอกให้ เอฟ ซี ตีเอาผมบ่ตีอยู่แล้ว แล้วผมตีเลขบ่เป็น
บ่ ที่แรกตั้งใจว่าขี่ม้ายามมื้อแลงแม่นบ่
ครับผม
ว่าขี่ม้ายามมื้อแลงบัดฝนบ่ตกบาดนี้
อ่า
มายามมื้อแลงบาดนี้
โอ้ยพายุกับเขาพอดีช่วง
อ่าบาดนี้พ่ออัน บาดนี้ก็ มือเลขออก แม่นบ่วะ บ่แม่นดิ
ครับผม
เพราะว่าพาย้ายไปสว่างแหม
มันอังคารบ่
อ่า พาย้ายเออวันเออแม่นพาย้ายไปสว่างไปฟอกไต
ครับผม
มันบ่ได้มา
เอาเอาอันนั้นอีกบ่
ฮะ
หมู
เออเอาหมูก่อนตัวค่อยอ่าน จังจังค่อยอ่าน
ใช่ล่ะ
โอ้ย
กระดาษกระดาษหนึ่ง
เอซีก็หมดแล้วบ่มีเงินซื้อ
หืม
เอซีหมดแล้วบ่มีเงินซื้อเด้บาทนี่
โอ้ย นั่งในดินด้วยบาด เอาตุก นั่งในดินหลดไปอย่าง
เอซีก็หมด บ่มีฮอดเงินซื้อ
อืม
นี่ซื้ออันแผ่นละ สองบาทนี่แล้วมาใส่
ไหนล่ะ
คันเขาขายแผ่นเขาขายแผ่นละสองบาทเอซี
นี่ป่ะ
เอซีนี่แผ่นละสองบาทเด้อ
ของผมก็เบิดคือกันล่ะ
มันขายเป็นแผ่น
ของผมก็เบิดคือกัน เอ ซี ก็ได้
อืม
เต็มเฮียนอยู่บัด
เศษอาหารนะจ๊ะใส่เป็ด
อีหยังหั่น
หยัง
เศษอาหารนะจ๊ะโอ้ไล่สดว่ะ
โอ้
โทษนะ
โอ้งวดนี้ให้ศูนย์บ่
ครับผม
งวดนี้ได้ศูนย์
โอ้ ไปทั่วไปคุ้มเอาเด้
อืม โอ้ยไปเขี่ยวไปเขี่ยวเขาเจ้าบ่ได้ดิ
ไม่บ่ได้
คันเขี่ยวขี้หลงสูตรดิ
บ่หลง
ไปเขี่ยวบ่ได้ดิ เขี่ยวนี่หลงสูตรเลยล่ะ
บ่ให้หลงไหม
อันของภาษาก่อนก็ได้
ครับผม อันนี้ตำไทยนะครับผม ของพ่อสร้างอันนี้ วิ่งแปดกับเก้าผมชอบไปที่เก้า เสียให้มันนึงมันมาหลักร้อย
เออมันไปไปอยู่หลักร้อย
มันมามาหลักสิบให้ผมหลักหน่วยให้ผมเก้าเลยผมก็เลยมักที่เก้าอีกคือเก้า
มันที่ยืนหลักเก่าคือเก่าบ่
มันก็ไปตามสูตรครับผมอืม จับผู้ก็มีแปดสองแปดสามแปดสี่ เก้าสองเก้าสามเก้าสี่ผมชอบไปที่เก้าสองกับเก้าสี่
เก้าสี่
ครับผม ไอ้สามตัวผมว่าหาใส่ทั้งสองคู่
แสดงว่าหาเป็นหลักร้อย
ครับผมห้าเก้าสองกับห้าเก้าสี่ มันสูตรสามตัวมันชนกันอยู่ที่ห้าเก้าสองกับห้าเก้าสี่ มีสองคู่อันมูนี่โมมี่นี่
อืม
นี่ ถ้าจะให้ผมเน้น ลักแปดกับแปดสองกับแปดสี่ อืม
อืม
เน้นตามมุมนี่ละ อืม
อืม
ไอ้เก้าสามกับแปดสามกับเป็นตัวร่อง
เป็นตัวร่องไป
ครับผม ถ้าหาจับจองลอตเตอรี่กับผมก็ว่าคู่นี่ละนี่ ห้าเก้าสี่นี่
ห้าเก้าสี่
ครับผมผมชอบเก้าสี่เลย คือตัวผมเน้นขีดเส้นสามตัว ไอ้สำหรับตำไทย บานนี้มาแล้ว
บาดนี้เอาเลขหมู่บาดนี้
เพื่อนให้มาบานนี้นี่
ให้ศูนย์ตัวเดียว
ศูนย์เม็ดเดียวนี่
เลขวิ่งศูนย์ตัวเดียว
ครับผมถ้าสายแลนหรือสิเอาสายแลนต่อสายแลนไปใส่ครับของบัวสร้างก็ได้ครับผม
อืม เอาไปจับใส่ทีเอามาใส่แปดศูนย์เก้าศูนย์นี่บ่
ครับผม ครับผม
อืม
สำหรับ
มาได้
มาได้ครับผมมันกระจับคู่ให้แค่ศูนย์สามกับศูนย์หา
ถ้าบ่มักเพิ่นจับคู่กับเฮาก็หาตัวมาใส่ศูนย์ของเพิ่นได้เนาะ
ครับผม
คืองวดมาหนึ่งเจ็ดนั่นล่ะ
ครับบางหนึ่งผมก็จับของผมแล้วไปใส่
อืม
กับเลขหมู่ผมผมจับเก้าไปใส่เก้าเกียร
อืมเอาไปใส่เก้าเจ็ด
ครับผม บางหนึ่ง
มันมาออกมาออกเจ็ดแปดซ้ำ
ครับผม
อ่ะ
สำหรับไอ้ไอ้สายแลนสายวิ่งของหมู่ผมนี่
ห้ามพลาดนั่นบ่
ครับผม
ห้ามพลาดได้ขาดน้อยนักน้อยนะขี้รุด
ครับ
เลขวิ่งตัวเดียวเขานี่เก่งอยู่ที่สุดยอดอยู่หายากอยู่เลขวิ่งตัวเดียว
ครับผม
อ่ะพี่น้องเขาแคปหน้าจอของพ่อสร้างอีกแคปหน้าจอไว้เนาะ
ครับผม
เอาพ่อสร้างขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับเอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อสวัสดีครับผม
ครับผม